ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ไตร พรหมแสงนะครับ เป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาและการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่และการผ่าตัดส่องกล้องข้อเข่า ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศิครินทร์ครับ ครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีคนที่มีข้อเข่าปกติ คนที่มีข้อเข่าปกติเนี่ยการวิ่งออกกำลังกายจะไม่ได้ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมตามมาในอนาคตนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยการวิ่งเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณข้อเข่าแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เราไม่อ้วนนะครับ ก็จะควบคุมน้ำหนักได้ดีทำให้ อัตราการเกิดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยน้อยกว่าคนที่ไม่วิ่ง ส่วนในกลุ่มที่สองคือกลุ่มคนที่เคยมีการบาดเจ็บบริเวณข้อเข่า ยกตัวอย่างเช่น การบาดเจ็บบริเวณหมอนรองกระดูกนะครับ หรือการบาดเจ็บบริเวณกระดูกอ่อน กลุ่มนี้แนะนำว่าควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มทำการออกกำลังกายโดยการวิ่ง ข้อเข่าเสื่อมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้มันก็เกิดในกรณีที่เราอายุมากขึ้น โดยทั่วไปก็จะมากกว่า ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็จะเริ่มมีลักษณะของข้อเข่าเสื่อมแล้ว การทานอาหารเสริมอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงนะครับ ในการชะลอความเสื่อมของข้อเข่า แต่สิ่งที่จะช่วยในการป้องกันการเสื่อมหรือการชะลอความเสื่อมของข้อเข่าเนี่ยก็คือการควบคุมน้ำหนักนะครับ ไม่ให้น้ำหนักตัวมากเกินไป อีกกรณีหนึ่งก็คือการหลีกเลี่ยงการนั่งกับพื้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการนั่งยอง การนั่งคุกเข่า หรือการนั่งพับเพียบกับพื้นเนี่ย ท่าทางเหล่านี้มันจะมีลักษณะการกดทับบริเวณหัวเข่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการงอเข่าในมุมที่สูงมาก ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดการฉีกขาดหรือการบาดเจ็บของกระดูกอ่อนได้ การออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบบริเวณเส้นเอ็นรอบๆข้อเข่าได้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปถ้าเกิดมีอาการเจ็บเนี่ยหมอก็แนะนำว่า อาจจะต้องปั่นในอัตราความเร็วให้น้อยลงนะครับ ให้ช้าลง แล้วก็ระยะเวลาในการปั่นก็อาจจะต้องลดระยะเวลาลงนะครับ หมอคิดว่าอาจจะไม่มีผลโดยตรงนะครับ เพราะว่าขณะที่เราปั่นจักรยานเนี่ยเราไม่ได้ ไม่ได้ลงน้ำหนักมาที่หัวเข่านะครับ การเจ็บสะโพกด้านข้างจากการออกกำลังกายเนี่ยก็พบได้บ่อยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไรนะครับ มักจะเป็นแค่เส้นเอ็นอักเสบ โดยทั่วไปก็อาจจะให้ลองพักการออกกำลังกาย แล้วก็ประคบน้ำอุ่น หรืออาจจะลองทานยาลดอาการอักเสบดูก่อนเบื้องต้นได้ ถ้าภายในระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้พบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาครับ ขณะออกกำลังกายถ้าเรามีอาการเจ็บหรือจุกแน่นหน้าอกหมอแนะนำให้หยุดออกกำลังกายทันทีนะครับซึ่งอาการลักษณะนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรามีลักษณะของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้ ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็ให้หยุดและรีบไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยไม่ควรจะฝืนออกกำลังกายต่อครับ ถ้าเป็นมาเป็นปีเนี่ยอาจจะมีลักษณะของเส้นเอ็นฉีกขาดหรือมีโรคข้อไหล่ติดร่วมด้วยนะครับพวกนี้ก็ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ควรจะไปพบแพทย์ทำการตรวจรักษาแล้วก็เอ็กซเรย์ดูครับ ครับการชกมวยเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดแรงกระแทกบริเวณข้อมือ ทำให้เกิดการอักเสบบริเวณเส้นเอ็นบริเวณข้อมือได้นะครับโดยทั่วไปถ้าเกิดมีอาการเนี่ยหมอแนะนำว่าให้หยุดพักก่อนอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม สัปดาห์พออาการดีขึ้นเราอาจจะกลับไปชกมวยต่อได้แต่ว่าเราควรจะใส่นวมที่มีความหนา พอสมควรนะครับเพื่อป้องกันแรงกระแทก หมอคิดว่าการป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เมื่อกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือเรามีการบาดเจ็บแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็ควรจะทำการปฐมพยาบาลตัวเองให้ได้ก่อนนะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นคิดว่าคงจะต้องมาพบแพทย์เพื่อให้การตรวจวินิจฉัยเพื่อดูว่ามีการบาดเจ็บที่รุนแรงข้างในหรือเปล่านะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทางโรงพยาบาลศิครินทร์เนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีการผ่าตัดส่องกล้องนะครับบริเวณข้อไหล่และข้อเข่าเพื่อช่วยคนไข้ที่เกิดการบาดเจ็บมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นในกรณีนี้คนไข้ก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วหลังผ่าตัดนะครับภายในระยะเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยในบางเคสก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติกลับไปวิ่งกลับไปเล่นกีฬาที่ตัวเองรักได้ครับ